สรุป สาม เคล็ดลับรักษาโรคหลอดเลือดสมอง เส้นเลือดสมองตีบ เส้นเลือดสมองแตกที่คนส่วนใหญ่อาจรู้แต่รู้ไม่ครบ สวัสดีครับ ไม่อยากพามาหาหมอซัน วันนี้ถ้าคุณเป็น stroke นะครับ คุณเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดินไม่ได้เดินลำบากครับ หมอซันมี สาม หลักการที่คุณต้องใช้ครับ นั่นคือเรื่องของ head hand และก็ heart ครับ head คือหัวครับ รักษารักษาคือต้องรักษาทางสมองก่อนเลยครับ อันนี้ที่คุณทำเป็นประจำนะครับคุณหมายถึง stroke คุณอ่อนแรง คุณไปโรงพยาบาล คุณหมอ ซี ที สแกนแล้วหมอว่าเจอลักษณะของเส้นสมองตีบถูกไหมเส้นสมองตีบหรือเส้นหรือเส้นสมองแตกในรูปนี้ถูกไหมก็จะรักษาโดยการจะผ่าตัดหรือจะกินยาหรือการให้น้ำปงน้ำเกลืออะไรให้คุณดีขึ้นนึกภาพปะบางคนก็จะต้องกินยาลดไขมันอย่างนี้เพื่อไปป้องกันสลายลิ่มเลือด กินยาเรื่องของยาละลายลิ่มเลือดด้วยอย่างนี้เป็นต้นนึกภาพปะอันนี้คือลักษณะของ head ครับ hand คืออะไรครับ คุณไปรักษาการทำกายภาพครับอาทำให้มันอ่อนแรงถึงก็ต้องทำกายภาพให้มันกล้ามเนื้อมันกลับมาถูกป่ะในขณะที่คุณรักษา post stroke ครับคุณอย่าลืมรักษาสมอง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากอะไรแต่หลายคนไม่เคยสนใจ อย่างหมอซันครับใช้วิธีการฝังเข็มครับช่วยดูแลทั้งเรื่องของ head และก็เรื่องของ hand ด้วยอันนี้สำคัญมากๆไม่ใช่ว่ารักษาไปพอไม่ได้ดูแลจัดการเรื่อง stroke จบแล้วกินยาจบแล้วไม่ใช่ครับคุณต้องเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองด้วย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า penumbra area penumbra เนี่ยคือ area สมองที่กำลังกึ่งตายไม่ตายครับโอเคครับบางที่มันขาดเลือดใช่ไหมแต่บางที่คือมันกำลังจะขาดแหลไม่ขาดแหลอันนี้คุณต้องรักษาสมองส่วนนี้ไว้ ซึ่งที่สิ่งที่หมอซันจะรักษาคือการฝังเข็มซึ่งเป็นตัวช่วยได้ไม่ใช่คุณทำแต่กายภาพอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ อันที่สามครับคือ heart ครับคือเรื่องของจิตใจไงโอ้โหเรื่องท้อเรื่องเซ็งเรื่องเบื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณต้องจัดการอารมณ์เหล่านี้คุณด้วยครับบอกเลยว่าการท้อไม่ได้ช่วยมันแย่มันทำให้มันทำดีขึ้นเลยมันทำให้แย่ลงเพราะมันจะหลั่งสารสื่อประสาททำให้คุณเครียดกว่าเดิมและสมองมันจะไม่เกิดการฟื้นตัวครับโอเคใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยแล้วใครสนใจหมอซันช่วยพิมพ์ว่าสนใจใต้โพสต์วันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ Line at drsun ตามข้อมูลนี้นะครับส่วนวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ